ว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้ครับผม วีออส TRD Sportivo นะครับผม เข้าใหม่หล่อๆชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งแท้จากโรงงานที่สำคัญ คันนี้มีทีเด็ด เดี๋ยวรับชมได้เลยครับผม มา Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E TRD Sportivo นะครับ ปี สองพันสิบหกหล่อๆชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับหล่อๆเลยแม็ก TRD Sport นะครับ จากโรงงานอ่าด้านในครับมีทีเด็ดชม โอ้โห ตีแผงเครื่องเสียงครับ ตีแผงเครื่องเสียงหล่อๆอ่า เลขไมล์ แปดหมื่นโลเกียร์ออโต้ จอกล้องถอยวิทยุครบคันคันนี้อ่าฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียวออกรถจบศูนย์บาทนะครับผมอ่า มา จัดจบได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้นะครับผม ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะครับอ่าแต่คงตะเข็บเดิมหมดครับผม รถรับประกันเลย เป็นรถบ้านเจ้าของป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียว รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม ไม่มีการติดกงติดแก๊สนะครับ รับประกันเลยโครงสร้างเดิมบล็อกเดิมครับผมอ่าจัดจบได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะครับผม บริการทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้าน เกษตรกรค้าขายรับเหมาทำไร่ทำนาทำสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภขับวินขับแก๊ปขับหกล้อ ขับสิบล้อ เสี่ยยะรับจบศูนย์บาท ดูห้องเครื่องครับผมอ่าหล่อๆเบ้าโช้คเดิมๆน็อตฝากระโปอ่าฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยแกะ เครื่องขาวๆเครื่องแห้งๆสนิทครับผม มาครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E TRD Sportivo นะครับ ปี สองพันสิบหก ราคาขายเลย สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท เอฟ ซี ที่รับชมเสี่ยยะอยู่นะครับ สนใจแคปหน้าจอมา แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท เหลือขาย สี่แสนห้าพัน บาทนะครับ ปีแรกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ลูกค้าผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นผ่อน เจ็ดพัน บาท เอฟ ซี เสี่ยยะรับชมอยู่ชอบถูกใจขอหัวใจให้เสี่ยยะคนละหนึ่งดวง แล้วคอมเมนต์บอกทีชอบรับชมจากจังหวัดไหนมั่ง เดี๋ยวเสี่ยยะสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้นะครับผม แจ๋ว